มหาเถรสมาคมมีมติเรียกพระสงฆ์ที่มีรายชื่อเชื่อมโยงกับสีกา เข้าชี้แจงข้อเท็จจริง ต่อเจ้าคณะผู้ปกครอง หากไม่มาชี้แจงถือว่าละทิ้งหน้าที่ อาจถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง
นายอินทพร จันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแถลงภายหลังการประชุมมหาเถรสมาคมวานนี้ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเนื่องจากปรากฏหลักฐานกรณีพระผู้ใหญ่เข้าไปเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับสีกากอฟจำนวน 11 รูปโดยมหาเถรสมาคมมีมติให้เจ้าคณะใหญ่แต่ละหนเรียกพระที่มีรายชื่อมาชี้แจงข้อเท็จจริงต่อเจ้าคณะผู้ปกครองซึ่งรายชื่อพระสงฆ์ทั้ง 11 รูปแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มได้แก่กลุ่มที่ลาสิกขาแล้วกลุ่มที่ยังไม่มายืนยันสถานะและติดต่อไม่ได้กลุ่มที่ยังมีสถานะพระภิกษุและกลุ่มที่ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้วสำหรับพระสงฆ์ที่ยังไม่ยืนยันสถานะจำนวน 5 รูปจะต้องมารายงานตัวโดยด่วนโดยเจ้าคณะใหญ่จะเป็นผู้ส่งหนังสือเรียกตัวกำหนดวันชัดเจนหากไม่มาถือว่าละทิ้งหน้าที่อาจถูกปลดหรือถอดถอนจากตำแหน่งได้เพราะถือว่าทำให้เกิดความเสียหายต่อคณะสงฆ์อย่างร้ายแรงพร้อมทั้งขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจส่งมอบหลักฐานให้เจ้าคณะใหญ่เพื่อให้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว
ครั้งนี้เป็นวิกฤตนะครับที่ต้องแก้ไขในเชิงโครงสร้างนะครับก็คืออย่างนี้ มาตรา 157 เนี่ยใช้บังคับกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับพระ สังฆาธิการเนี่ย ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับในกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องรับในสองส่วนคือหนึ่งเรื่องพระธรรมวินัย อันที่สองคือเรื่องประมวลกฎหมายอาญา157นะครับ
ด้านนายชัชพลชัยพรรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมกล่าวเสริมว่าสมเด็จพระสังฆราชมีพระดำริให้จัดประชุมครั้งนี้เพื่อหามาตรการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเนื่องจากกฎหมายคณะสงฆ์ที่ใช้อยู่บังคับมานานกว่า 50 ปีแล้วอาจไม่สอดคล้องกับสภาพสังคมในปัจจุบันจึงมีพระนโยบายให้เจ้าคณะผู้ปกครองทุกระดับตรวจสอบพระสงฆ์ในปกครองหากพบว่ามีการละเมิดพระวินัยให้สอบสวนตามกฎมหาเถรสมาคมทันทีหากพบการกระทำผิดร้ายแรงเช่นครุกาบัติเจ้าคณะผู้ปกครองสามารถสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนและนำหลักฐานเสนอเจ้าคณะใหญ่พิจารณาได้ทันทีทั้งนี้มหาเถรสมาคมไม่มีนโยบายปกปิดหรือช่วยเหลือผู้กระทำผิดแต่จะดำเนินการตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด มายชัยโยรายงาน